สวีดัสสวัสดีทุกคนนำยามเช้าด้วยนะครับเดี๋ยวก็สู่ ช่อง rungrit MC project of city นะครับแหมไม่ได้ลงมานานนานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft PE ในเวอร์ชัน 1.16.0.2 วันนี้ในมือถือนะครับ ก็สำหรับนี้ครับ มาในหน้าขอ ตอนนี้ก็อยู่ในกันหน้าหน้าโหมดโลกนะครับ หน้าเข้าโลกในเกมในโลก Minecraft ครับ คือถ้าเราได้ถ้าผู้ชมได้สังเกตว่าถ้าเราได้เล่นเกม Minecraft บ่อยครั้งเนี่ยนะครับ ก็จะมีแบบว่าไงภาพปก เนี่ยนะภาพปกที่เอาไอ้นี่อยู่นะครับ วันนี้ผมจะตัดต่อไปเป็นโคละ วันนี้ไม่ต้องตัดต่อแล้ววันนี้เราแบบสดๆเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดใน รอบ ปฐมทัศน์ด้วยนะครับ ปฐมทัศน์ก็เป็นประมาณรอบเปิดตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดในหมวดหมู่ของวิดีโอเปิดตัวนะครับ คลิปนี้ประมาณ 20 ไม่ก็ 20 นาทีนะมั้งนะครับ 20 พอประมาณนะครับ ก็ ประมาณน่าจะ 20 นาทีนะครับ ก็เรานานๆหน่อยวันนี้นะครับ โอเคงั้นก็ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่โลก Minecraft เลยนะครับ ก็ถ้าเห็นได้เห็นบ่อยๆครั้งเนี่ยมันก็จะนี่นะครับ แต่พี่บ่าวขออนุญาตเปิดไอ้นี่หน่อย ขอ easy สำหรับลุงนิดหน่อยนะครับ เปิดใน ไอ้นี่หน่อยนะครับ แมปมอดหน่อยนะครับ แล้วก็ Quantum Music ไม่ใส่นะ เพราะว่า Quantum Music ผมไม่เคยใส่ เพราะว่าเดี๋ยวกดไปในนั้นมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ โหมด Multiplayer ไม่มีผู้เล่นนะครับ คือไม่มีผู้เล่นอีกคนหนึ่งเข้ามาต้องไปลงชื่อบัญชีนี้ก่อนนะครับ เจ้า Microsoft ก่อนนะ ไปลงชื่อใน Microsoft Account Setting แล้วก็ Multiplayer นะครับ แล้วก็สิ่งที่สามารถนี้นะครับต้องเป็นทมสมัครที่ Microsoft นะเพื่อให้ผู้เล่นมาเป็นเพื่อนของคุณนะครับ โอเค แล้วก็ไว้กับเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในโหมด Minecraft นะครับ โอ้โห สวยงาม สวยงามนะครับ นี่ นะครับ มีดีเซลรางฮิตาชิสร้างใหม่เสร็จสับด้วยนะครับ โอ้รอบนี้เป็นประตูเหล็กไอเนี่ยมันเป็นประตูเหล็กแบบมีกระจกด้วยนะครับ และบางคันก็มีแบบนี้ เนี่ย นอกจากคันนี้นี่จะมี MTA New York City ก็เป็นนะครับ นี่ปุ่มก็ในบ้านปุ่มเนี่ยมันจะเป็นแบบนี่ครับ แล้วก็ แล้วก็เหมาะกับเกมนี้มากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือลืมเปิดโหมดนี้ด้วย สำหรับน้องๆใครที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้แจกแมปเพราะว่ายังไม่เสร็จ <laughs> สร้างไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้คือเป็น เจ้าของฟาร์มทองนะครับ เนี่ยเป็นฟาร์มทองก็คือเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับอะไรเนี่ยนะครับก็มีทองอยู่ในนั้นกลืมเลยนี่เห็นไหม ก็นี่ครับก็เป็นทองที่ค่อนข้างน่าจะแบบ สวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือผมใช้ภาพแบบ หรูหรานะครับ โอ้หลังนี้ก็สวยเนาะเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ขึ้นไปดูให้เห็นจะๆครับ นี่ครับนี่ ก็เป็นบ้านนี้ครับอ๋อลืมไปอย่างหนึ่งนี่ผมมี skin ใหม่ครับ ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ skin นี้มีชื่อว่า Twilight Sparkle นะครับ My Little Pony นะครับ ลืมไปสนิทเลย ใครอยากโหลดก็ไปโหลดได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลด skin นี้ไปให้ผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูครับ ต่อไปก็มาอยู่ห้องนี้ครับ ห้องนี้ประมาณว่าเป็นห้องนี้มีชื่อว่า ห้องเก็บทอง เป็นห้องหมายเลข3นะครับ ห้องที่3 Go Happy หรือทองแห่งความสุขนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะมีแต่ทองอยู่ในนั้นกลืมเลยนี้นะครับ ห้องที่3ก็เป็นห้องห้องแรกก็เป็นห้อง lab room นะครับ หรือห้องแลบนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เดินเข้าไปแบบมีห้องแลบตรงเนี้ย นี่เห็นไหมผู้ชมไงครับ นี่เห็นไหม ว้าว ว้าวมีธรรมดานะครับ เดี๋ยวห้องที่3ไม่รู้ว่าผมจะสร้างอะไรดีแล้ว ผมก็เป็นแบบเอาเป็นแบบเพลงอ้าวเฮ้ยใครมึงมาเกิดเนี่ย เดี๋ยวคิวอีพวกนี้แป๊บนึงนะครับ ใครมาเกิดในบ้านนะฮะนี่ แหมไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาเลยนะครับ ต่อไปตอนนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ ก็ยังไม่กลางคืนชอบทำเพียงใดนะครับ ตรงนี้เป็นห้อง ปรุงยา นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะ เป็นห้องปรุงยาประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวนั้นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือ มีทั้งห้องแลบแล้วก็จะมีห้องต่างๆอีกมากมายครับ หลากหลายโอกาสนะครับ ตรงนั้นก็เป็นห้องน้องหมานะครับเนี่ยนะตอนนี้ผมก็ คิวไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ายังไม่ เสร็จสับนะครับ แล้วก็ตรงห้องนี้เป็นห้องนี้เป็นห้อง เก็บ Netherite นะครับ นี่เห็นไหม นี่อยู่กันให้เป็นขโมงเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาขอไฟก็เหลือทานแค่56นะครับก้อนนะครับ มาตอนนี้ที่ตรงนี้เป็นดาวรถไฟ ประมาณนี้ครับ เอาไว้ให้ผมนั่งเล่น นะครับ อันนี้คือไปให้จำลองเฉย เป็นของโมเดลตกแต่งนะครับ เผื่อกัจะพามามันออกจะต้อง ทำไประงับดูแลก่อนแป๊บนึงครับ แม่พอผมไปปล่อยไปสักพักหนึ่งมันก็นอนแล้วนี่นะ เสียงข้างนอกอาจจะดังกว่าเสียงข้างในห้องนะครับ ในห้อง Minecraft นะครับ ก็คือมันแบบนี้นะครับ ก็สมบูรณ์เสร็จสรรพนะสำหรับห้องนี้นะครับ ชั้นบนก็ ไม่รู้ผมจะสร้างอะไรแล้วก็ถ้าเป็นทองไม่ส่ง ไปด้านล่างอ่ะอยากดูป่ะ ถ้าดูก็เดี๋ยวถ้าดูไม่หมดก่อนคือที่สวยงามก่อนนะครับ ฮ่านี่ครับที่รู้ๆอยู่คือมันสวยงามมากนะครับเนี่ย กลางคืนมันแบบนี้ใช่ครับก็ว่ามันสว่างสว่างนะครับ แล้วก็ ไอ้กับมีรถวิ่งอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม คือวันพักร้อนเนี่ย มันจะมีหลอดไฟที่สวยงามสวยงามนะอลามตามาก โอ้โห เป็นอะไรที่ช่าง น่าประทับใจมากเลยนะนายเนี่ยอะ โอ้พระเจ้าจอร์จนี่ครับหลอดไฟตรงนี้พวก glowstone พวกนี้นะ เดี๋ยวเราลองเริ่มเลย เห็นไหม เราจะส่งทองมาจุดนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะหล่นลงมานี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับภาพเป็นหลักฐานนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหโอ้โหทองนี่ให้เป็นกลางแล้วนี่โอ้โห โอ้โหนี่โอ้โห เยอะ ยังเยอะคิดดูดิ โอ้โห ลงทองคำนะครับ เวลาทองคำมันเต็มเนี่ยจะเรามาใส่กล่องนี้ไว้แล้วก็ไปเก็บแล้วก็ตัดเต็มอัดเต็มบล็อกแล้วก็ไปตรง จุดเก็บ ที่ Nether นะครับ Nether เอาแล้วครับ เมื่อวานก็เป็นคลิป ไล่กระทืบไล่ตาม ไล่กระทืบ Piglin ยัน Nether นะครับก็เพราะว่ามันไล่ยิงมันเอาแล้วมีทั้ง crossbow มีทั้งดาบมาครบครันเลยนี่ สงสัยผู้จัดทำน่าจะเอาโหดๆเลยนะครับแบบว่าผู้เล่นจะได้เล่นยากขึ้นมาก่อนมันง่ายไง ฟาร์มทองนะครับเนี่ยเป็นฟาร์มทองแบบขนาดกลางนะครับเห็นไหม โอ้โหโอ้โห อันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่าทองเนี่ยมันหล่นลงมาจากไอ้นั่นนะครับ จากเพดานหรือสักอย่างนะครับ เฮ้ย เห็นไหม หล่นมันมาแบบ ไอ้เนี่ยนะครับก็คือมันแบบมีลักษณะอะไรเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะเก็บในเนี้ยนะครับ แล้วก็มาอัดเต็มมาอีกอันนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวางเจ้า อะไร บ๊อบอะไรดีกว่า เอาโต๊ะคราฟไง ผมเป็นคนชอบให้โต๊ะคราฟเก่งกันต้องเอาเป็นโต๊ะคราฟแล้วกัน วางมั่วอีกไม่เป็นไร กลางคืนที่สวยงามนะก็วันนี้ผมไม่หลับไม่นอนแล้วกันนะผมนะมาดูความเป็นมาของกลางคืนนี้หน่อย ระหว่างรอให้มันไอเนี่ยครับก็เดี๋ยวเราไป เดินเล่นอยู่ก่อนก็ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างในแบบนี้นะครับประมาณถ่ายประมาณ20 นาทีนะครับ แล้วก็จะลงในช่อง rungrit MC project of city ใน โทรศัพท์ลาวา 3G ครับเพราะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้มันรับไม่นี่ แม็กมันเต็มแล้วนะครับนี่แบบนี่สิครับเป็นแบบ กระถางต้นไม้นะครับแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องส่วนตัวเป็นห้องนอนนะครับ เมื่อก่อนผมใช้สกินพิงกี้พายนะครับแล้วก็มาห้องเนี้ยเนี่ย เท่าไหร่วะกลางคืนแล้ว โอ้ดึกแล้วด้วยดิ คือกลางคืนมันจะสวยงามมากครับ ข้างนอกก็ได้รับบรรยากาศ ดีดีมากนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันมาสักหน่อยนะครับ เห็นไหม มีพวก spider เดินด้วยครับเนี่ย strider นะครับเนี่ยเดินลงบนลาวาหันให้ เป็นขยักเนี่ยเห็นไหม ส่วนรังผึ้งนี่ได้น้ำผึ้งหรือยังวะทำไมมันผลิตช้าขนาดนี้วะอ๋อยังไม่ได้ครับนี่ยังไม่ได้จริงๆครับ ตรงนี้ฟาร์มม้านะครับฟาร์มม้าล้วนๆนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ double อีกแบบหนึ่งนะสำหรับMTA New York Bus นะครับก็โอ้โหมาจัดเต็ม2คันนะครับ จัดเต็มสร้างจัดเต็มมาทั้งหมด2คันนะครับอีกคันนึงนี่ผมรื้อออกเพราะว่า มันไม่เหมาะนะครับห้องที่เหมาะสุดคือ MTA New York Bus นะครับ เพราะว่า MTA New York Bus มันเหมาะกว่านะครับผมชอบ ความเป็นมาของรถบัสไทยรถบัสนะครับระหว่างของไทยนี่ผมก็ชอบมากกว่านะครับ อันนี้ผมน่าจะเป็น สาย146มั้งน่าจะใช่นะครับ เป็นสายของคสมกเอ้ยเป็นสายขององค์กรไอเนี่ยการขนส่ง รถขนส่งสาธารณะในเนี้ย ในไทยมีจริงๆนะครับ ถ้าหากไม่เคยดูนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง คลิปลิงก์ชื่อลุงจิ๊บมาให้นะครับ ลุงจิ๊บ feelthai นะครับมานพินนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องมาไปติดตามดูครับ ส่วน skin Twilight ครับก็จะมีเป็นเจ้าหญิงนะครับแล้วก็หมวดหมู่ของMidnight Sparkle อย่างที่หน้ามันบอกอยู่นะครับก็คือมีอยู่นะครับ จะได้ไปชมฉากกันนะครับ อันนี้คือ ถนนเครื่องกั้นทางรถไฟเนาะแต่ว่ามันได้ใช้งานแล้ว อันนี้บาร์อันนี้คือตึกจำลองนะครับอันนี้คือสร้างมาเฉยๆนะครับ ยังไม่เสร็จนะนี่ตอนนี้มีฟูเบคอนนะครับตอนนี้เป็นฟูเบคอนที่เราน่าจะเป็นคืนดีครับ ก็กลางคืนยังไม่ค่อยสว่างนะ เพราะว่ายังสวยงามอยู่นะครับเนี่ยยังสวยอยู่แล้วก็สว่างพอสมควรนะครับแล้ว ก็ได้บรรยากาศกับกลางคืนที่ดีมากครับ แต่ต่างกันไปคือหลังจากที่ผมเนี่ยนะครับได้สร้างมาเป็นโลก Minecraft นะครับ ก็ออกพอดูดีหน่อย ก็คือเป็นแบบหวังว่าผมก็ได้สร้างมันต่อไปครับหากน้องๆชอบแบบนี้ก็ สามารถมาดูได้นะครับ แล้วก็มาแวะเวียนรับชมคลิปด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ สำหรับที่น้องๆนั้นนะครับอยากรับชมคลิปต่อก็มาแวะเวียนรับชมกันได้นะครับเอา ทองหมดแล้วเหรอ โอ้ยังไม่หมดมาให้เป็น โอ้ยังไม่หมดอย่าให้เป็นแฟงเลยนี่ <laughs> ยังไม่หมดนะอย่ามาให้เป็นแฟงนี่โอ้ย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหวันนี้มึงจะหมดวันไหนวะนี่ นะผมขออนุญาตปิดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดไอ้นี่ก่อนนะครับ โอเคก็เราไปข้างล่างนะก็จะมีพรมแดงนี่ครับ เป็นคล้ายกับพรมแดงจริงๆนะครับก็คือเป็นแบบเนี้ยนะลักษณะนะ โอเคต่ออ๋อจริงๆมีห้องรปภ.ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูแล้วให้ชมดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแต่เนี้ยก็เป็นห้อง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ ประตูปิดไม่เคยครบอ่ะ นี่ครับก็เป็นลำโพงโน้ตบล็อกเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เอา obsidian มาวางอันเนี้ย อย่างเนี้ย ค่อยสวยงามเว้ย ภาคภูมิใจชิบเป่งเลย คิดดูดิ เนี่ยก็คือพาเป็นมาของคอเพศบ่าวนะครับ ก็คือผมพยายามแบบไอ้เนี่ยนะครับ แล้วผมก็มีภาพหน้าปกวิดีโอไว้ล่วงหน้าครับ โอ้โห มันช่างอะไรที่ดีดีจริงๆสำหรับเราอะ ก็ประมาณว่าอย่างเนี้ย ก็คือเราก็สร้างประมาณแบบนี้นะครับ ตอนหลังก็เป็น ก็เป็นอีไก่เนาะ ในชีวิตจริงมี ถ้ามัน ฝนตกมันจะมานี่ไหนวะ เอา และสำคัญสุดคือไม่ใช่ฝนตกนะ มันเป็นเสียงน้ำจากเครื่องซักผ้า นะครับ เสียงน้ำจากเครื่องซักผ้านะครับ นั่น พอพูดถึงมึงก็ฟักไข่นะอีไก่ อ๋อ ไม่ใช่ เนี่ยเสียงนกป่ะ ใช่ เสียงมันก็ได้ยินเสียงนะ อ๋อ ลืมไปไม่จะบอกอย่างคือ เดี๋ยวเราเข้าไปใน Nether ก่อนนะ อู้ ไฟดับแล้วนี่นะครับ ตรงนี้เอาถอดออกก่อนดีกว่า เผื่อไม่ต้องมันเดินมันเกะกะนะครับ นั่นแหละครับ แหม เป็นโลกอะไรที่มันช่างสวยงามหลายหลายกับบ่าวเหลือเกินนะครับ แล้วน้องผึ้งยังไม่มีมาหรือไงวะ แสดงว่าผึ้งยังไม่ออก แสดงว่ายังไม่เล่นผึ้งนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจ Nether กันหน่อยนะไอ้น้อง ว่าไง Piglin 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 อยู่ไหน แกนี่มันช่างตอบสนองผักพามเมา พามเมาหัวเองเหลือเกินนะ ฮะ นะพวกเอ็นนี่มันจะตอบสนองกับความเมาจริงๆนะ นะ พวกเอ็นนี่มันช่างตอบสนองกับความเมาจริงๆนะพวกเองนี่ ตอนนี้เป็นคล้ายกับ Nether Wart เนี่ย Nether Wart จริงๆนะก็ปลูกผักโบ soul sand ไว้ Nether ก็สวยนะแหม เจอถนนยังสร้างนะ ให้พวก Piglin มันเดินอยู่แถวกลางถนนเนี่ยมัน ไม่ค่อยจะดีเลยนั้นก็ขอถือ เป็นเจ้าหญิงทัวร์อะไรที่ดีก็แบบทำอะไรสักอย่างอะไรก็ได้นะครับ ให้มันแบบ ก็ เราซื้ออะไรนะ ถ้าเองอยากได้ดาบทองก็ถ้ายังเองก็ไม่มี ไปทำนา เอาเมืองไปทำนาซะ ไปทำนาทำข้าวซะ จะได้มีบุญ อ้าว นี่ก็ไปทำนาบ้าง เอาไป 2 จอคนละ2 ไป จอบคนละ2นั่นแหละจอบคนละ2เอาไปทำนาไป ปลูก หัดปลูกข้าวซะบ้าง เดี๋ยวเรากลับไปเข้าโลกปกติเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราให้พลั่วให้กับ บริจาคมันนะครับเพื่อให้ไปทำนาทำข้าวนะครับตอนนี้กลับเข้าในโลกปกติแล้วใช่ไหมครับ ผมนั้นเป็นฟูเบคอนนะครับ ขายกับ เนี่ยนะมีทั้ง แร่ redstone นะพอกูพูดถึงมึง <laughs> เหยียบปั๊บแม่งไอ้นี่เลย มันเป็นอะไรนะคล้ายกับ redstone block ใช่ป่ะเนี่ยเอาเรากดไปเดี๋ยวมันจะมีแสงสว่างเนี่ย ถ้าเราเดินขึ้นไปยืนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบไฟฟ้าแบบ กระตุกช็อตๆนิดนึงนะแล้วก็สุ่มเนี่ยคือโดนสุ่มเหมือนกันนะครับ แล้วทองก็ไม่เป็นผลนะครับแล้วก็เพชรด้วย lapis ก็ด้วยเนี่ยเห็นไหม เพชรเป็นๆนะครับเนี่ยเพชรเป็นๆนะครับ ก็สวยงามนะสำหรับแบบนี้นะครับก็ดูเหมือนคล้ายแบบจะ ดีผลงานดีแล้วก็ดีมากนะครับตอนนั้นก็เป็นห้อง ตอนนั้นผมจะทำเป็นโรง เป็นห้อง เตาแล้วเป็นเตาชั้นล่างนะครับ เป็นเตาชั้นล่างจำลองนะเพื่อ หรือ เป็นเตาชั้นล่างแหละ <laughs> ว่าง่ายๆนะครับ โอเคการสลับไมค์ในคลาสครับก็เป็นไงบ้างครับ20 นาทีต่อมาก็แบบดีมากนะครับ ใครอยากโหลด skin Minecraft ก็ทุกตัวนะสำหรับอย่างเช่น ครบหมดทุกคนนะอย่างเช่น ครบหมด7คนแล้วนะครับ แต่ที่ขาดไปคือ ตอนนี้ผมมี Rarity มีทั้งเช่น skin Rarity Rainbow Dash Twilight Sparkle Pinkie Pie และ Sunset นะครับมาทั้งหมด ได้ขาดไปอีก2ตัวครับคือ Fluttershy กับ Applejack เดี๋ยวผมจะไปโหลดมา แนะนำให้อีก1ตัวนะครับอีก2ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ ใครที่มาฟาร์มนี้ผมแนะนำให้ฟาร์มนี้เลยนะครับคือฟาร์มอ้อยกับฟาร์มข้าวนะครับ นี่ฟาร์มข้าวสาลีอยู่หลังนี้นะครับโอ้โหก็ดูสวยงามอีกแบบ ย้อนรอยเวอร์ชัน1เวอร์ชันเก่าๆนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูสวยงามอีกหลายอย่างนะครับแล้วก็ glowstone ด้วยนะครับแล้วก็แผ่นพื้นหญ้านะครับ รวมถึงรถไฟใต้ดินนิวยอร์กนะครับแล้วก็รถไฟ ของเมืองไทยครับเมืองสยามก็คือดีไซน์ฮิตาชินะครับ สวยงามอีกแบบนะครับแล้วก็ MTA Kawasaki R160 ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับเกม Minecraft ครับเดี๋ยวก็ต้องขอลาไปตากผ้าซักผ้าก่อนแล้วก็เข้างาน ทำงานช่วยใส่โครงที่ค่ายผมนะแล้วก็เจอกันใน live stream ช่องในช่องลุงฤทธิ์ในช่องของ พี่บาวฤทธิ์นะครับใน ใน Facebook นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ